มีหลายเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็เกี่ยวข้องกับโควิดสถานการณ์โควิดด้วยขอเริ่มด้วยเรื่องแรกของร่างกฎกระทรวงนะคะที่เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกันตนอยู่ในระบบประกันสังคมซึ่งณวันนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 12 ล้านคนนะคะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนะคะจริงๆแล้วที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลาที่มีการแพร่ระบาดโควิดเนี่ยทางกระทรวงแรงงานก็ได้ออกกฎกระทรวงมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะที่เป็นการจ่ายเงินเยียวยาในกรณีที่ นายจ้างได้ ให้มีการ หยุดการทำงานช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะซึ่งในกรณีนั้นเนี่ย เป็นการให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนในกรณีว่างงานในอัตราร้อยละ 62 ของค่าจ้างรายวันซึ่งเป็นการให้ตลอดระยะเวลาที่ไม่ได้ทำงานแต่ไม่เกิน 90 วันระยะเวลาครั้งนั้นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 63 ถึง 31 สิงหาคม 63 นะคะแต่ด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด ระลอกใหม่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลก็เห็นว่าจะต้องมีการเตรียมตัวในเรื่องนี้วันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงอีกครั้งในลักษณะเดิมนะคะโดยมีสาระก็คือกำหนดให้กฎกระทรวงนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 63 ค่ะและคำว่านิยามของเหตุสุดวิสัยที่จะให้มีการจ่ายเงินทดแทนได้เนี่ยให้หมายถึงภัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อซึ่งมีผลกระทบต่อสาธารณชนและถึงขนาดที่ให้ผู้ประกันตนไม่สามารถทำงานได้หรือนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติค่ะ การกำหนดให้กรณีมีเหตุสุดวิสัยและหน่วยงานของรัฐสั่งปิดพื้นที่เพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่ออันตรายอันส่งผลให้ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานและไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นเนี่ยลูกจ้างดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานในอัตราร้อยละ 50ของค่าจ้างรายวันนะคะซึ่งเป็นไปตามมติของคณะกรรมการประกันสังคม โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่สั่งปิดพื้นที่ ทั้งนี้ ภายในระยะเวลา 1 ปีปฏิทินจะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนดังกล่าวทุกครั้งรวมกันแล้วไม่เกิน 90 วันค่ะ ทีนี้ถ้าจากการประเมินสถานการณ์เนี่ยนะคะ ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยคาดว่า ร่างกฎกระทรวงนี้เนี่ยจะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนใน พื้นที่ที่อาจจะมีการเสี่ยงถูกปิดกิจการนะคะ อย่างเช่น พื้นที่สมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม ราชบุรี และสมุทรสงครามนะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ประกันตนในจังหวัดดังกล่าวที่จะได้รับค่าทดแทนจำนวน 5.7 ล้านคน คิดเป็นเงินกว่า 5,225 ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งก็เป็นการให้ความมั่นใจว่าหากมีการประกาศให้ปิดกิจการชั่วคราว เนื่องจากสถานการณ์โควิดทางรัฐบาลก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเยียวยาดูแลให้โดยเป็นเงินของกองทุนประกันสังคมค่ะ เรื่องที่2ค่ะก็